จากคลิปที่ลงตอนรถเกี่ยวข้าวนะครับ นะคลิปที่ลงตอนรถเกี่ยวข้าวเนี่ยเห็นไหม มีคอมเมนต์เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับไหนดูที่ว่าวันนี้มีคอมเมนต์อะไรกันบ้างที่น่าสนใจ วันนี้ผมเล็งไว้นะครับเล่นหัวลากเดี๋ยวนี้เป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ ในกระจกครับผมพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย พี่เอา CAT ช้อปปี้ อะไรวะ พี่เอา CAT 323 GC 2 คันไปส่งหน่อยครับ โอ้โห น้องรวยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้โห2 คันเกินไป แต่ว่าผมก็ส่งนะ ผมส่งครับพอดีมีรถอยู่พอดีก็เดี๋ยวจัดให้เลยหลากันน้องจัดให้เลยหลากันไปเลยครับ323 GC 2 คันใช่ไหมเอาโอเคได้ครับโอเคได้ขีบพอเอ้ย ได้ครับเน่ ได้ครับโอเค ไปครับทุกคนครับไปเชื่ออยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะซื้อ CAT 323 GC นะครับทุกคนครับ เอามันจะค้างทำไมเนี่ยก็นี่ก็แบบว่าแต่งให้เรียบร้อยเลยนะครับทุกคนครับมา บุงกีอยู่ไหนวะบุงกีมีใครจะบุงกีหรือเปล่าครับ หาบุงกีก่อนละกัน บุงกีบุงกีอยู่ตรงไหนวะ โอ้เยอะเดี๋ยวหาแป๊บโอเคเรียบร้อยปะ2 คันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราต้องหาหัวลากแล้วก็ หารถ หัวลากแล้วก็หางโรเบตมาไล่อีกนะเนี่ย อันนี้แต่สมัยแรกๆเลยนะท่านผู้ชม ตั้งแต่สมัยผมเล่นแรกๆเลยแล้วรถคันนี้ ตั้งแต่แบบแรกๆยุคแรกๆเลยอ่ะท่านผู้ชม ใครทันกันบ้างครับรถคันนี้ ผมเล่นตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับ ไฟไม่ดับซะด้วยนะ ผมเล่นตั้งแต่แบบยุคแรกๆอ่ะรถคันนี้ สมัยก่อนคือแคทมันยังไม่คือแคทคันนี้มันมีมานานแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยว คือแคทคันนี้มันมีมานานแล้วแต่ว่า มันยังไม่มีใครเอามาเล่นนะครับ สมัยก่อนนะ เพราะว่าโค้ดการบังคับอ่ะมันต้องแก้นะมันต้องแก้การโค้ดการบังคับนะรถหลักของเขานะ โอเค โอเคครับผมเขาบอกว่า สองคันใช่ไหมแล้วก็ไปส่งไปส่งที่ไหนอ่ะ โอเคเดี๋ยววันนี้คือผมจะไม่ได้เอาขึ้นหางโรเบตเดียวกันเนาะผมคิดว่านะ คิดว่าน่าจะ ไม่ได้ขึ้นหางโรเบตเดียวกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นโรเบตแยกแล้วกันนึกจะรับ พูดอะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้เป็นรถไถลาก อันนี้เหมือนฟาร์ม22เลยเนาะ แต่ผมจะเอาเป็นโรเบตตัวนี้ผมไปลงหางมาใหม่ละท่านผู้ชม นี่ มันต้องพ้นผลนี้ อันนี้ก็ไป2อันนะครับผม2อัน อันนี้2อันรถลากอีกอันนึงหัวลาก ก็เช่นกันนะหัวลาก2อันนะเดี๋ยวหาหัวลากแป๊บ หาแป๊บหัวลากคิตตี้ไปเลยบึ้มบับซัมเบ้อะไรเงี้ย ต้องคิตตี้อะไรเงี้ย หัวลากคิตตรงคิตตี้ไปเลยนี่เลย2คันไปเลยนี่เลยนี่นี่นี่ เลข1คันอ๋อนั่นนะ โอ้ คิตตรงคิตตี้ไปเลยนี่เลย <laughs> หัวลากเป็นหัวลากวันวาเลนไทน์นะหัวลากคันนี้นะ นี่หัวลากคิตตรงคิตตี้ไปเลยท่านผู้ชม จ้าจ้า เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไม่ต่อไม่ได้เฉย มันต้องใช้โฟล์คลิฟต์ในการยกขึ้นอ่ะท่านผู้ชม เอาอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โฟล์คลิฟต์อีกแล้วเหรอโอ้โหโฟล์คลิฟต์ผมดู โฟล์คลิฟต์ผมมันค่อนข้างที่จะ หน้าตาเอ้ยจะโฟล์คลิฟต์ทำไมในเมื่อรถขุดเราก็มีอยู่ใช่ไหม ในเมื่อรถขุดเราก็มีอยู่เราจะใช้โฟล์คลิฟต์ทำไม เออ เฮ้ยไม่มีแต่อ่ะไม่มีแต่เฉย มา ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตยืมลูกค้านะ โอ้มุมกล้องมันสลับกันว่ะท่านผู้ชม ไม่ได้เหรอ หรือว่าสอดเขาลึกๆเลยวะ เอาดูดิว่ามันจะถอยเขาได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม ถอยต่อได้หรือเปล่าไหนดูดิ แม่งต่ออย่างยากอ่ะท่านผู้ชม เออนี่ไง ทีนี้ก็เอารถออก โอเค นี่นะ323 GC อันนี้ย้ำว่าเป็นรถของลูกค้านะไม่ใช่รถของเรานะ รถของลูกค้านะครับผม เฮ้ยไปเหยียบ BM ใครวะเนี่ย เดี๋ยวมาขึ้นตรงนี้มาขึ้นตรงนี้ โอ้ยออกนี่ไม่น่าได้อะ เดี๋ยวผมไปขึ้นข้างนอกแล้วกันนะท่านผู้ชม เฮ้ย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  อย่าดิอย่ากดผิดดิเฮ้ย ผิดเดี๋ยวซวย โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกดผิดเด็ดขาด โอเคนะท่านผู้ชมนะเราก็สามารถที่จะขึ้นข้างหน้าได้เลยนะครับผม เปิดประตูได้ปะเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับผม เฮ้ย ไม่ดูอะไรเลยอ่ะ โอ้ย ไปครับคันแรกครับคันแรกส่งให้แล้วครับ แต่งให้ด้วยนะเนี่ย แต่งให้ด้วยนะ โอเคคันแรกส่งให้แล้ว พอดีมีรถพอดีนะครับรถมีส่งมอบพอดีนะทุกคน ใช่หรือเปล่า <laughs> มันใช่ไหมเนี่ยมันไม่สมจริงเอาซะเลยวะเนี่ยโอเคเบาๆนะเบาๆนะ เบาๆนะเบาๆนะ ดึมอะดึมดึมดึม อะดึมดึมดึมอะดึมดึมดึมอะดึมไปดีไปดี ติด <laughs> ไม่ขึ้นยากจริงว่ะแล้วผมหลงด้วยนะหลงทิศหลงทางอ่ะ เฮ้ยทำไมหางโรเบตตัวนี้มันขึ้นยากจังวะ หางโรเบิร์ตตัวนี้ขึ้นยากจริงท่านผู้ชม โอเคได้ละ ผมจะโรเบิร์ตหนึ่งคันต่อหนึ่ง ให้โรเบิร์ตหนึ่งคันต่อหนึ่ง อ๋อหนึ่งคันต่อหนึ่งคันนั่นแหละ ไม่ได้อับสองนะ ไม่ได้อับสองนะครับ ผิดกฎหมายครับผม มันผิดกฎหมายครับผม น้ำหนักมันเกินนะครับ โอเคหนึ่งคันเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ หนึ่งคันเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> หนึ่งคันแล้วนะครับหนึ่งคันแล้ว มีเพลงปะเนี่ย ไม่มีหรอ ล็อกก่อนเว้ย เอาไม่มีที่ล็อกหรอ ชิปหายแล้ว ล็อกไม่ได้ท่านผู้ชม โอ้โหนี่อันนี้คือชิปหายของจริงนะเนี่ย ฮะล็อกไม่ได้จริงอะ โอ้นี่มอดแท้นะเนี่ยมันล็อกไม่ได้เฉย คือผมไม่ได้ต่อจอยนะท่านผู้ชมผมก็เลยบังคับยากนิดนึง รถแบบเร็วจัดเลยอะ ดึงถอยไปดิ ดึงถอยไปอย่างนี้เลย โอ้โห ส่งสองคันครับส่งสองคันนะ ไม่งกว่าจะเอารถขึ้นได้นะไม่ใช่ธรรมดานะท่านผู้ชม ผมต้องมา คอยที่จะเอานี้ออกอีกอะ คอยที่จะเอานี้ขึ้นให้เขาอีกเนี่ย โอเคน่าจะได้แล้วล่ะ เนี่ยต้องคอยยกให้เขาอีกเนี่ย แต่ว่าเราขึ้นได้แล้วหนึ่งคันนะครับผม ต่อไปเลยต่อไปเลยกลัวอะไรล่ะต่อเลย โอเคเรียบร้อย แม่งยากจริงครับยากจริงอันนี้คือยากจริงครับทุกคนครับยากจริงๆครับ เฮ้ยน้องชาย มีค่าส่งนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าส่งฟรีนะมีค่าส่งนะเนี่ยขอคิดค่าส่งสัก500,000ละกัน ไม่แพง500,000ละกัน น้องถูกลอตเตอรี่หรือเปล่าเดี๋ยวล่อ2คันเลยเนี่ย2คันนี่ประมาณ323 GC มันราคา ประมาณ5ล้านกว่านะท่านผู้ชม320น่ะประมาณ4ล้าน9ในเจนนะ4ล้าน9 323ก็ตีไปอะประมาณ5ล้านกว่า2คัน10ล้านเอา2คันผมตีไป11ล้านเอา11ล้านไปเลยผมตีไป12ล้านไปเลย2คันนะ12ล้านเอา โคตรแบบโอ้โหมหากามแพงเลยอะ ผมตีให้เลย12ล้านเนี่ย นะ น้องชาย12ล้านเลยนะน้องชายนะ ไม่ใช่ธรรมดานะกันจิกครับ เดี๋ยวเราไปจอดถ่ายรูปกันดีกว่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น12ล้านเลย12ล้านเลย ผมว่า น้องเขาถูกหวยแน่นอนเลยอะน้องซื้อให้แม่หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะแต่ว่าพี่ก็จัดให้แน่นอนจัดให้อยู่แล้วครับผม ไม่เคยขาดครับทุกคนครับมีออเดอร์ปั๊บผมจัดปั๊บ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 เลย นะครับผมใครอยากมีส่วนร่วมก็ลองขอคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะ อันไหนสนใจก็เดี๋ยวจะ จัดมาให้ อันไหนน่าสนใจเดี๋ยวจะจัดมาให้นะครับผม โอเค โอ้โหเดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก่อนส่งมอบนะครับ เช็คความเรียบร้อยผมติด เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบโอ้โหน้องชายสุดยอดเลยว่ะถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ก็จะติดสติกเกอร์แล้วก็กระจกนาซาให้อย่างดีเลยครับมีไฟ ไฟวิ่งให้อย่างดีเลยนะครับ ทำไมรถมันขยับเองวะเนี่ยทำไมวะเนี่ย นี่มอดแท้นะเนี่ย ก็จะมีให้อย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ มีให้อย่างดีเลย ติดสติกเกอร์ติดมิชลินให้อย่างดีเลยนะครับโอ้โห ครบครับผมนะสนใจสั่งได้นะครับ323 GC นะครับ มีโลโก้ออกไปแล้ว2คันครับวันนี้ผมขายได้วันละ500คันนะท่านผู้ชม ขายได้วันหนึ่งออเดอร์มีออเดอร์มา500คันอ่ะ ชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว เฮ้ยแล้วคันนั้นมันสามารถเอา AI ได้ปะ มันอ๋อเกมนี้ใช้ AI ไม่ได้ แต่ฟา22ใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวคันแรกไปส่งก่อนนะ เราต้องไปทีละคันนะทุกคน เดี๋ยวดูนี่ก่อน เหยียบเข่าเขา เหยียบข้าวเขานะครับ ส่งมอบแล้วครับ โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ก็ เดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวพาไปส่งมอบกันแบบ จนถึง หน้างานเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับสวัสดีครับ